สบายดีพี่น้องตำอีกแล้ว
พี่น้องตามสอง
เฮ้ยมึงหิวนอนมาจ้ะเฮ้ย บ่
รับสองพี่น้องหิวอ่ะ
เรียกมองหนามึงน่ะคือสิรับเลยเดี๋ยวนี้ คือคนสิรับนี่แหละ
มันบ้าพี่น้อง
ฮะ
ย่างละจ้า
นั่งว่านั่งกันคุยกับผู้บ่าวเมื่อคืน
บอสว่าลมตีตาพี่น้อง
เออลมพัดตา
แม่น
มันลมนะเด้เนาะ
เออ
ตำตีนไก่ว่าซั่น พี่น้องเอ้ย ใส่มะขุ่งเนาะ ก็มะขัว ฝีมือซอจ่อย
ใช่ป่ะนี่
แป้งนัวก็คือเบิดเฮ้ยนะเลียวไปกระปุกปังง่างอยู่
บ่ได้เด้
อันนี้นี่
เออ
จะใช้กระปุกนะ
ตีนไก่ต้มสุกแล้ว
แต่กระปุกเนี่ย
มองได้นี่ตำยังเฮ้ย
ตำหงพี่น้อง
ไปเอายังนะกระเทียมเออ
เนี่ย
กินแล้วกินหมดแล้ว มันแพงได้พักต่างสาย
นะ
ขุดเอา
โอ้โห
แชร์อะไรขึ้นเต้นเหรอ
ไม่ได้ใส่เกลือเลยมันก็เต้นแหละ
เสื้อผ้าสาม
ปลา ปลาร้าเจ๊เกาเหลา
เนี่ยมันตามัน เกลือ
ใส่อีกเลย ตำเก่าเออ ใส่ซองเถื่อเบิดขวดพี่น้องเอ้ย
เครื่อง
กายคือ โอ้
อืม
ตำหุงนะ
อืม นะฮะ
เกลือเทศ แป้งนัวพอแล้วซาจ่อยพี่น้องเราประหยัดใส่ได้คู่มือเนี่ย
แม่น รุ่นมันหายากพี่น้อง
รุ่นนี้มันหายากว่าฉันว่าเป็นอีกโอ้ย
แม่นจ้ะ เพื่อนมาเพื่อน ไปกินอยู่ห้องหมอวะ
จวดจวดเอามาหุงลงให้บัดนี้
พี่น้อง เพื่อจะเป็นน้ำมันนะผม
อืม
ไปไปแหละผม
ยั่วบัดนี้ อืม
ปลาเผ็ดเถอะว่า เพื่อเอามา
มันก็สิจางเฮ้ย
มันมาชิมดูนะ
เข้มนะจ๊ะ
อ๋อ จะมาพอดี
ใส่ซ้ำเก่า
คือบ่อยากสูงปานใด
เออพ่อเฮ้ย อ้าโตพี่น้องเอ้ย
แล้วใส่ซองเกลือ
ซองเถื่อเบิด
ตำแบบอยากตีนไก่กระเด็นนะนี่
อืม
<laughs> ทำแบบไก่เอาลง
พูดลอย
มูดจอมาพี่น้อง
อืม
อืม เลิศเลยเปิดเซอร์ อีเผือกมานอนเผาอยู่น้องเผือก
เพื่อ
อืม
อืม
หมูมีพักพี่น้องเอ้ย แหนตีนอย่างเดียว
เฮ้ยหมดเพื่อ
หมุดจอมากินนำกันเด้อป้าลุงพี่น้องทุกคู่ทุกคน
บัว จ้าจ้า
พี่น้องทีมงานฮาล่องาดพี่น้อง
อืมจ้า
ฉันมาตรงเวลา
สวัสดีพี่น้อง
ชิมเลย
เอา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  มาแพ้น่ะนะ
ชิมดูค่ะ
หึ
ดูสิดู
เอาสิ
น้องมีดชิมดูเฮ้ย
นางธรรมศาสตร์เลิศ สวัสดีพี่น้อง
ขาดเลย
อีหยัง
สจอยเขาเป็นสจอยเออเดี๋ยว
สิกินอาหารเลยบ่
ถ้าเอาน้ำเอ๋ยมวยของเรา
แล้วแต่
เอานะ
ได้น้ำเอ๋ยมวยเอามา
ให้กินเลย ไปช่องของท่านนี่ขอที่ช่องเลย
ว่าคันสิกินอันนี้มันสิยากแต่มาแล้วมันสิบ่ได้
แม่
บ่าวแมน
อาภาพสารอ่ะ
มึงมาค่ะ
ขาดบ่าวควันกับบ่าวโม่พี่น้องเอ้ยไปธุระ
หกนะ
<laughs> ธุระสำคัญอีกด้วย
เชฟบอลมาแล้วนะ เดี๋ยวร้อนอะไรมาร้อย
แซ่บ แซ่บ
จ้า
ไปเฮ้ย
มาเอาเอา
เออกระยางไปไปแล้ว อ๋อจ้ะ
นางที่นั่งเดินเราต้องปูสะ
ยกขึ้นเฮ้ยให้เขาปูสาก่อน
เซฟ
กินยังลูกกะเพนี่
มากับ
กะเพกินบ่ได้เด็กน้อย ผักกินเป็นผักเกษตรพี่น้องล้างเบิดบ่เนี่ย
บอกว่าอยู่นะ
อย่าทำ
ตั้งสีย้ำออกมาอีก ผักเกษตรพี่น้องเออพ่อ
เอาสิเอาตีนเดียวแล้วเอาสิไปกินสบายดีเลยตีนเดียวแล้วก็ไป
อีน้อยมองเจ้านะ
มามวยกูทอดกูใส่นะ มาเด้อพี่น้องเด้อ
นั่งเลย
นั่งกันมาค่ะ
มาแล้วแม่ป้าแพ็ค
เฮ้ยไปเฮ้ย สาดบ่เบิดกันเฮ้ยเอ้ย นั่งแบบธรรมชาติแล้วเนาะ
โอ้โหพี่น้องเอ๋ยเอาว่าสิเอาตีนหนึ่งเอาสองตีนดอก
ร้อยยังแม่ที่ลูกแม่นาทีกิน
นะครับ
เข้านะแม่เฮ้ย
ถ้ายังหูแมวเต้นบอกเฮา ดิ้ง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 
ไปไว้ตีตามตีนบ่
มีทางข่าวสับสูมาแต่พ่อ
เขาแค่หมู่บ่าวนี่เฮ้ยตัวกระแสกลางโลด
ต้องเอาพ่อเอาเบิ่ง
นี่ในชัดใจเขาโลด
ดูหาทางเขา
โอ้ย
ทางเขาพี่น้องเอ้ย
ไปแทรกอันผู้บ่าวสองคนนะ
โอ้ยสาวเขาโอ้ย
นี่ไม่ไฟต่ำ
จ่อยจำน่ะ
สาวจ้อย
จ่อยวะเนี่ย
ฮะ
แม่
กูน่ะนางแท้กับนาง
อืม <laughs> ตีนไก่นะบ่อยากซ้ำอยากกินเบาต้าผู้
โอ้ย
อย่าเหตุการณ์เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
จวดแล้ว
ได้ขึ้นยัง
ยังมันปิ้งไก่บริสุทธิ์จอย
อิ่มกันอิ่มน้ำ
มาทำอะไรนะ
ยับเข่าอีกนะเฮ้ย
เจ็บจะแท้มึงเขี่ยวกันเนาะ
ยับเข่า ตายับเข่าครับ เฮ้ยจ้อยยับเข่าเฮ้ยอีโมยกินพอเละๆละลาดเลยนะผู้ปิดล้างแหนก็มีผู้
อืม
เขากลางกูบ้างเลยเฮ้ย
ไป
โอ้ยบ่เห็นซะ ยับเข้ามาอีกแม่
มามุ่งภาษาคือขู่มา
ยับเข้ามาอีก
ว่าโมไปธุระ
แอลนี่เป็นความมาโม่ไปแล้ว
อืม มันเป็นห่วงบาโมอยู่
คุณอยู่ใจเฮ้ย
อืม
มองจนมอน
<laughs> ไปหาเฮ็ดเกาะบ่เฮ้ย
ก่อวะ
ฝีมือสาวจ่อย นางบ่ได้ใส่แป้งนัวหลายเด้อ
แตกแล้ว แปดเนาะ2 4 6 2 4 6 8 10 2 4 6 8
เก้า
9 10เจอเด้
อืมเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยครบลังกูเสนอเบิ้งเบิ้ง
<laughs> มาตัวเองอะแล้ว
มือยังโวยมือน่ะมาคนน่ะเด้าเพิ่น
จ่อยนะ
ได้เดินวันมือจะมากินหมูกระทะนะ อยู่จับแผงเพิ่นเด้า
สื่อว่าเรา
เฮ้ย
อืมสั่ง
น้ำลายที่ห้องทอง
แล้วพ่ออย่างพัวลายเนาะ
ขนาดมามันยังอันนั้น
เออ
มื้อไปแนมมึงลิง
ป้าตีนไก่กองกันอยู่คือมาบ่พากันกินบ่นะ กินโลด บ่เบิดดอก
มันเบิดสตุ
เออ
แบบบ่มีกระดูกห้อยเบิดแล้วบัดนี้
มันจะตื่นหน่อยๆฮะ
กินไก่บ่
เออแบบมีแต่เอ็นนะเฮ้ย
เล็บมือนางอิหยังก็ อันนั้นค่ะเด้ ตีนไก่กินโลด แซ่บ
ดีแล้วกูเห็นกันนะ
อย่างเราต้มซุปนะ
ข้าเจ้ายำขายเด้ออันนั้นเด้ ในไทยเด้
เอาบ่เห็นเลย กิน
น้องมวยระวังน้องเผือกกินน้ำ
ยังก็ปีนหนาวหามันบ่
เฮ้ยบัวโตประชาชนเลย
ไปธุระกับบ่าวโมยังวะ
ไปนำกัน
จักเลยสักคำว่าไปนำกัน
ไปกัน
จักแล้วจักแล้ว
ช่วงได้นะสะจ่อยก็ไปงาน
ไปใส่
ไม่แห้งเลย แยกทางกันเลยบ่ได้
ใส่กูอ่ะ กูหูดีแท้กูอ่ะ
เพราะจังยังเบี้ยนซ้ายเบี้ยนควงแซ่บบ่ยัก
ขั้นชอบนะ
บัวแตงนาปลาดุกปักเฮ้ยใส่เห็ดบาป
ไปตึกอยู่ซั่นน่ะ
อันนี้ได้ลงไปเอาในนั้นน้องอันข้อนะต้นข้อในงาน
เออ
ไปกับนี่ตัวปลา
มันเขาเลิกจัก
มันตอดอยู่นิ้วนางมันตอดเนาะ
โอ้
แหลนกับที่เธอว่าคุ้มขมับว่าซั่น
เอ้ย มันเล่นไปเบิดนั่นแหละเสร็จ
จ้อย
เฮ้ยจอยคือนั่งเบิ่งเฮ้ย อิ่มอกอิ่มใจ
อิ่ม
อย่าเบี้ยทำมัน
กินจักเทื่อเลยเฮ้ย
สอง
สองเทื่อ ก็เรียกว่าอิ่มอกอิ่มใจ
ห้ามเถื่อนี่
สามพี่น้อง โอ้ย แซ่โอ้ย มาจะดำพี่น้อง
มาไปนี่
มาจะดำจ้า
เอาอะไรดี พี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่ก็สิได้อำลาพระจากแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี บ่าวต้า บ่าวมี น้องออนน้องมวย ไปแล้วบัดนี้
คลิปหน้าพบกันใหม่ปะลุง
สบายดี
จ้า